พาเข้าไปดูลิงก์จาก ลิงก์ที่ สมาชิกทุกคนจะได้ ตัวนี้เป็นลิงก์ของชิตาภา ตัวนี้จะพาเข้าไปดูลิงก์ของกูต้าเนาะ เข้ามาดูกูต้าเนี่ยจิ้มเข้าไปตึ้งหนึ่ง พอจิ้มเข้าไปตึงหนึ่งเสร็จ มันจะขึ้นตัวนี้ เว็บไซต์นี้ใช้คุกกี้ จิ้มรับทราบ พอจิ้มรับทราบเสร็จ ข้างบนเนาะ มันจะเป็นเบอร์โทรของชิ แล้วก็เป็นอีเมลของชิ สมาชิกทุกคนจะมีตัวนี้หมดเลย จะค่อยดูค่อยทำค่อยพาทำ ทีนี้ของชิเนาะ มันเป็นบูมกูต้าช็อตเนี่ย มันก็บอกว่า โอ้ เฟกูต้าคอมเพล็กซ์ โอ้ นวัตกรรมใหม่ส่งเสริมการดูดซึมได้รับรางวัลเหรียญเงิน จากการประกวดนวัตกรรมระดับนานาชาติ ณ กรุงโซลประเทศเกาหลี อันนี้ข้อมูลเก่านะ ข้อมูลใหม่ได้จากอังกฤษแล้ว ทีนี้มันก็ไล่ดูไล่เรื่อยๆ มันจะตามความเร็ว มันจะตามของเน็ตเนาะ อันนี้ใช้เน็ตรวมมันก็เลยช้านิดหนึ่ง ทีนี้ลิงก์ตัวเนี้ยเวลาเราส่งให้ลูกค้า ลูกค้าจิ้มตรงสีชมพูเนี่ย ลูกค้าซื้อจากลิงก์ได้เลย เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าเรื่องกูต้าให้อีก แล้วตัวเนี้ยค่อยๆดู ค่อยๆรอมันโหลดนะ ข้อมูลมีอีกเยอะมาก อันนี้ Wi-Fi มันช้า เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าอีกรอบ